GRB ของโครงการนี้นะฮะก็คือ เราได้เปิดโอกาสนะครับให้กับทุกเพศทุกวัยนะครับ ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรม
สวัสดีครับกับผมพันจ่าเอกธนกฤษแก้วกลึงกลมนักวิเคราะห์นโยบายและแผนกองยุทธศาสตร์เทศบาลนครอุบลราชธานีครับ ครับสำหรับ GRB นะครับถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับเพราะเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกๆเพศทุกๆวัยนะครับทุกๆเพศสภาวะนะครับร่วมในกิจกรรมโครงการต่างๆของ หน่วยงานนะครับ
เทศบาลนครอุบลราชธานีนะครับก็เล็งเห็นความสำคัญของการท่องเที่ยวและการค้าเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจมีการเปิดโอกาสให้น้องๆ LGBTQ นะฮะได้เข้ามาเป็นมัคคุเทศก์มีขบวนพาเหรดนะครับของกลุ่ม LGBTQ นะฮะซึ่งโอ้โหเป็นที่อลังการงานสร้างและเป็นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวรู้ว่ากลุ่ม LGBTQ นะครับจะมาแสดงนะครับมีขบวนพาเหรดเขาบินมาเลยนะมาจากต่างประเทศนะครับเพื่อจะมาดูความสามารถ
ในช่วงบ่ายนะครับได้อยู่ในกลุ่มเศรษฐกิจการค้าและการท่องเที่ยวนะครับ ในส่วนของกลุ่มของเรานะครับก็ได้สรุปรวมภาพมวลรวมแล้วว่าเป็นงานประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเทศบาลนครอุบลราชธานีได้ทำการอุดหนุน เงินนะครับเพื่อทำโครงการนี้มาโดยตลอดนะครับ
ในโครงการนี้ก็มีเน้นการมีส่วนร่วมนะครับ มีการอบรมนะครับให้ความรู้กับน้องๆอยู่แล้วนะครับที่เราทำอยู่นะครับและให้ความรู้ความเข้าใจนะครับเรื่องของความเท่าเทียมระหว่างเพศนะครับนี่สำคัญมากนะครับ
สำหรับเท่าที่รวมกลุ่มนะครับคนในกลุ่มก็อยากจะให้มีการสนับสนุนส่งเสริมเรื่องของ GRB ในภายภาคหน้าในอนาคตนะครับอยากเห็นโครงสร้าง ของการศึกษาของประเทศไทยของเรานะครับที่มุ่งเน้นนะครับหรือนะครับให้ความสำคัญต่อเรื่องนี้ ในส่วนของ GRB นะครับถ้า หน่วยงานสามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับถือว่าเป็นที่ดีมากๆเลยนะครับซึ่งมันจะเป็นการเปิดโลกใหม่นะครับเปิดโลกให้กว้างขึ้นนะครับสำหรับผู้ที่มีโอกาสเท่าเทียมกันทุกเพศทุกวัยทุกสภาวะนะครับก็อยากจะให้ทุกหน่วยงานนะครับตระหนักถึงเรื่องนี้เป็นสำคัญนะครับเพราะในอนาคตสืบไปนะครับเรื่อง GRB นะครับจะสำคัญต่อทุกอย่างทุกโครงการทุกสิ่งที่เรา ดำรงชีวิตต่อไปครับ